คืออะไร ลองตีความกันดู
ความเตรียมควร
ฟูจิซันนี่ก็เปรียบเหมือนญี่ปุ่นใช่ไหม สมัยนั้นวิทยาการตะวันตกสเปนโปรตุเกสและฮอลแลนด์กำลังล่าอาณานิคมจะมายึดญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นถ้าเราตีความว่า wave เนี้ยเป็นตะวันตกที่กำลังจะมายึดญี่ปุ่นได้ไหม ได้ อันนี้คนญี่ปุ่นอยู่ในเรือลำน้อย ที่ เรียกว่าต้านกระแสของ ของตะวันตกไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นปิดประเทศเลย ตอนสมัยเอโดะ มี port เดียวเท่านั้นที่เรือต่างประเทศจะนำสิ่งของอะไรมาได้ การคุม port นั้นนี่แหละทำให้ญี่ปุ่นเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมาก port นั้นชื่อเดจิมะ เดจิมะแต่เราคือถ้าไปดูประวัติศาสตร์พวกนี้มันเป็นเรื่องที่หาง่ายมากนะในอินเทอร์เน็ต เดจิมะก็จะเป็น port เดียวที่ นาโงย่ามั้ง
นางาซากิ
ที่ นางาซากิ อ่ะคนนี้รู้โอ้ รู้ได้ไงอ่ะ
โอเค
เคยอ่านอ่านจากไหน ขอขอสมุดให้น้องหน่อยค่ะ หนูประทับใจ